อยู่ไม่อยู่ครับ
เอาละครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห กล่าวนำเพลงร้องเพลงชาติเลยครับโอ้ยต้องระวังครับต้องระวังครับครับแกร่งกว่าครับว่ากันอย่างนั้น
โอ้โห กะมาน็อกแล้วครับทางด้านของอาเมียร์ฮอสเซนคามารี
เป็นมวยหมัดอยู่แล้วนะครับ โอ้โหซ้ายเข้าเอาครับขวาโอ้โหมีศอก
โอ้โห
ได้ลุ้นแล้วแบบนี้ โอ้ยเป๋เหมือนกันครับเจอศอกเข้าไปครับเพชรภูผา แม่เอาหน้าไปรับศอกครับอย่าลองของนะครับ โดนอีกแล้วครับ
โอ้โหดูครับแกรับด้วยศอกเลยครับคามารีพยายามแม่เดินปั๊มศอกอีกเหมือนเดิม
ชกมวยไปด้วยส่งตัวเองเรียนหนังสือไปด้วยนี่คือความภาคภูมิใจครับ
นี่ต้องถอยแล้วครับโอ้โหเข่าครับเนื้ออยู่ไม่อยู่ครับ
เอาละครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหยืนหักลมไม่มีราคานะครับมีแต่อาวุธแทงแบบนี้ครับไม่ต้องคีบก็
โอ้โห ไม่มีจังหวะเอาคนละแข้งโอ้ไต่หลุดครับเจอเพชรภูผาเข้าไปแห่งนี้ครับ ทำได้ก็จริงครับโอ้โห
โอ้ย ดูแล้วเข้าใจครับดูแล้วสมศักดิ์ศรีครับแม่ ยกแรกนี่ทำท่าจะเจียนไปเจียนอยู่นะครับ ยก2ดีขึ้นครับยก3แม่อย่างที่เห็นแล้วครับภาพ นักสู้ม.3 ครับจากอบจ.อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ ชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยครับ นี่ครับช่วยครอบครัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครับ วิถีของนักสู้บนสังเวียนเลือดครับคุณมารุต
ดูครับช่วงนี้ครับโอ้โหฟันลูกนี้นะครับแตกเลยครับ
แม่
Please put your hands together for our winner from the red corner, Thailand เพชรภูผาเอกปูยีนะครับ
อย่าลืมนะครับตัวใหญ่เป้าใหญ่นะครับพิชิตมารต้องนึกอย่างนี้ครับ
โอ้แต่ว่าต้องมุดเข้าไปครับ อย่าประมาทครับชีวิต อย่าประมาทเด็ดขาดครับบนสังเวียน ไม่มีสิทธิ์แก้ตัวครับ นั่นแหละครับมาแล้วครับมาที่โอ้โหครับต้อง ใช้ความเป็นเจ้าเล่ห์หน่อยครับพิชิตมาร
ยังได้ปลายเท้าครับมาครับอีกแข้งหนึ่ง
มาครับเริ่มมาครับเริ่มไม่มีอะไรง่ายได้ครับ ในดีมีถูกในถูกมีดีครับสู้กันต่อไปบนเวทีโอ้ยน่ากลัวครับอาวุธมาดี ด้วยความที่ยาวใหญ่นะครับช่วงแขนช่วงขา อ้าวยังไงโอ้ยหันมาอะไรครับ
ไปโดนทีเด็ดแล้วครับ
แม่ โอ้โหหน้าผาก
โอ้โหพอสมควรครับ
พี่หมอว่าไงครับไม่ไหวครับโอ้โห เสียดายเลยครับทางด้านของพิชิตมาร ดูนะครับ
นี่ครับโอ้โหลุยเลยครับ
แข้งโอ้ยน่าจะโอ้ศีรษะชนกันหรือเปล่าครับ ศอกนะ แม่เหมือนกับจังหวะ หน้าชนโอ้โหดูครับแตกเลยครับ
นี่ครับโอ้โหสอง้งัดลูกนี้ครับ
โอ ย ก่อนหน้านั้นหน้าผากของพิชิตมารก็โขกหัวของมาดี้ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหงัดเข้าไปครับ นี่ครับเผลอไม่ได้จริงๆครับ แม่
มวยไทยSuperChamp